โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iTon Graphic เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ iTon ก็จะมาพูดถึงวิธีแก้มือถือติดไวรัสนะครับ มือถือติดไวรัส Google Chrome ติดไวรัสนะครับ เวลาเราเข้า Google Chrome มักจะชอบเด้งไปเว็บไซต์อื่นอยู่ตลอดนะครับ โดยที่เราไม่ได้กดเข้าเว็บไซต์นั้นเลยนะครับ ปัญหาพวกนี้ก็จะเกิดจาก Google Chrome ติดไวรัส Google Chrome มีไฟล์ขยะ ไฟล์ cache มากเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้แอปพลิเคชัน Google Chrome บ่อยๆ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้ประจำนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่านะครับอ่ากดไปที่การตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นกดไปที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ จากนั้นให้เรากดเลือกหัวข้อขั้นสูงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นคำว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ให้เรากดไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับ แล้วให้เรามาเลือกตั้งแต่ต้นนะครับ อ่ากดเลือกตั้งแต่ต้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดติ๊กไปนะครับผม อ่าติ๊กตามนี้เลยนะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะรหัสผ่านที่บันทึกไว้นะครับ ยกเว้นรหัสผ่านที่บันทึกไว้ เราไม่ต้องติ๊กนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดล้างข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ อ่ากดล้างข้อมูลไปครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไวรัสส่วนใหญ่นะครับ ก็จะแฝงตัวเข้ามาจากคุกกี้และข้อมูลการท่องเว็บนะครับ เกิดจากการเข้าเว็บไซต์จากที่ต่างๆ พอเรากดเข้าปุ๊บ ไวรัสก็จะแฝงตัวเข้ามาในเว็บนั้นนะครับ เข้ามาอยู่ในอุปกรณ์มือถือของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบเข้าเว็บไซต์หรือใช้งาน Google Chrome บ่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆมาล้างข้อมูลตรงนี้บ่อยๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขมือถือติดไวรัส Google Chrome ติดไวรัส ล้างไฟล์ขยะ ล้างไฟล์ cache ใน Google Chrome ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ